บูม กลูต้า ช็อตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถูกออกแบบวิจัยพัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยเรื่องของผิวพรรณให้แลดูกระจ่างใสและสุขภาพดีโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งในสูตรนี้นะคะบอกเลยว่ามีความโดดเด่น สอง ประการค่ะ ประการแรกนะคะก็คือเรื่องของนวัตกรรม Far Infrared Glutathione Complex ค่ะ เป็นนวัตกรรมนะคะที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ชนะในงานประกวด Seoul International Invention Fair ที่ประเทศเกาหลีเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เองค่ะ กลูตาไทโอนนวัตกรรมนี้นะคะ ให้ผลลัพธ์ได้ดีกว่ากลูตาทั่วๆไปถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ ในสูตรนี้ประกอบด้วยนวัตกรรม หก กลไกจาก ยี่สิบ สารสกัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลูตาไทโอน booster กลูตาไทโอน precursor antioxidant booster และอื่นๆอีกหลายประการที่จะช่วยส่งเสริมทำให้สรรพคุณของกลูตาไทโอนเห็นผลลัพธ์ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ ในตัวของ Boom Gluta Shot ยังออกแบบมาให้มีวิธีการรับประทานที่สะดวกมากๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำในการชงให้ยุ่งยากอีกต่อไป สามารถที่จะเทลงในช่องปาก หรือเป็นรูปแบบที่เรียกว่า direct to mouth ดังนั้นนะคะ รสชาติเนี่ยเรียกว่าอร่อยและวิธีการรับประทานก็ง่ายมากๆ และทั้งหมดนี้คือความพิเศษของ Boom Gluta Shot